เข้าสู่หน้าหนาวแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้ว ท้องฟ้าสวยมากเลย ความจริงแล้วก้อนเมฆเคลื่อนไวมากเลยทุกคนดูนี่ เห็นไหม มีลมอ่อนๆด้วย วันนี้มาปลูกผัก อ้าว ถ้าแม่เราจะขุดแปลงใหม่ บอกว่าร่องเราไม่ตรง ดู หาว่าเราของเราเบี้ยว ผักที่ปลูก นี่ อันนู้นปลูกอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ปลูกอาทิตย์นี้ อันนี้เพิ่งปลูกวันนี้ แล้วพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าไปแล้ว อยู่ตรงนู้นอะ บนก้อนเมฆ ถ้าถ้าถ่ายด้านนี้มันจะมืดเพราะว่ามันย้อนแสง แล้วแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็โดนเมฆบังแล้วด้วย ดูวิวรอบๆ วันนี้แดดไม่ร้อนมาก มีแต่ก้อนเมฆเยอะ ที่จริงช่วงเช้าๆเที่ยงๆนี่ลมแรงมากเลย
有木有马考。
แมวเมียวโถแปลงนี้กว้างมากเลยนะอาเมมาค่าทำอะไรอยู่หึวันนี้มาทำอะไรกัน แมวบอกไม่ได้ทำอะไรหรอกวันๆก็นอนกับกินแล้วก็เล่น ส่วนเอเพรสโซ่น่าจะไปจับปลาละเอเพรสโซ่กับคาปู แล้วก็ไอพอดี ไปจับปลากับน้า ดู
lên tao nó chỉ thoát tỏ cái từng cơ
อ้อนู่นไงคาปูมาแล้ว
sinh
ดูมีฮะ
lần này thoát tỏ cái từng cơ
แล้วแต่เธอ
tỏ từng đó
มุมนี้สวยไหม วิวมุมนี้สวย นะ ข้างบนนั้นมีแดดอ่อนๆ
tại sao?
ท้องฟ้าก็สวยสวยสีฟ้า ก้อนเมฆก็ลอยวายเหลือเกิน เคลื่อนที่คาปู นี่ แมวแมว อันนี้มอคค่าเลียขนอยู่ ปูเรามาแล้ว เอเพโชล่ะ เอเพโชไปกับเขา